ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาเบิ่งไอ้สนูใบหวายครับ ใบพลาสติกหัวหวายนะครับประกบหัวหวายครับพี่น้อง เพิ่งเห็นแล้วเสร็จไหมครับ ใบพลาสติกห้าใบครับใบหวายห้าใบครับยังวันมีเจ้าของนะครับ มักใส่ใดครับมัก ขนาดร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเส้นร้อยห้าสิบเส้นมีนะครับ มักเสียงเร็วเสียงซ่า จางว่าใดทำนองไหนทักมาได้ครับ ถามได้นะครับเด้อยังมันมีเจ้าของยังขั้นครับอยู่นี่ เพิ่งเฮ็ดแล้วเสร็จไหมครับยังพันมีร่มร่องเลยครับ เมื่อพี่น้องสนใจอยากได้สนูใบเหล่นจะขั้นนะครับ มีทั้งใบใบใบพลาสติกครับพี่น้อง เบิ่งชมเลยครับ มักใบใดขนาดใดก็ทักเข้ามาได้นะครับเด้อ มักเสียงเร็วเสียงซ่าเสียงทุ่มเสียงแหลมครับ มีทุกแบบให้เลือก สนใจก็ทักมาได้ครับ หรือจะเข้ามาเบิ่งกันก็ได้นะครับเด้อมาลองเบิ่งกันได้ครับอยู่บ้านสว่างตำบลยออำเภอคำเจียวจังหวัดยโสธรครับ ช่างสัญญาเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่งครับ โอเคแค่นี้ก็นะครับเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าที่แกล้งให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ